ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ผมนาย Shorty Bluejova ครับคราวนี้มาดูเกมมือถือจาก Ragnarok กันบ้างฮะก็เรียกได้ว่ามีหลายเกมแล้วและนี่ก็คือจะเป็นเกมแรกเลยมั้งที่มาแนวแอคชั่นนะครับสำหรับธีม Ragnarok อันนี้นะฮะชื่อภาคก็คือ Spear of Odin นะฮะหอกของ Odin นั่นเองจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม อ่ามาถึงนะครับก็จะมีให้เลือกอาชีพก่อนนะตอนนี้มีแค่สองอาชีพคือ Magician กับ Swordman นะครับนักเวทกับนักดาบนั่นเองนะครับแล้วก็โจรหรือ Thief เนี่ยกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแล้วแต่ละอาชีพเนี่ยก็จุดเด่นมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีอาชีพเสริมด้วยนะครับใช้คำว่าอาชีพเสริมก็ไม่ได้คือมันมีอาชีพคลาสสองด้วยนะครับก็อย่าง Swordman เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Knight หรือ Warrior ก็ได้อ่าอย่าง Magician ก็จะเปลี่ยนเป็น Wizard หรือ Sorcerer ก็ได้นะครับและก็แต่ละตัวละครจะมีรูปแบบการโจมตีสองรูปแบบขึ้นอยู่กับอาวุธที่ถืออย่างเช่นถ้าเป็น Mage เนี่ยถ้าเกิดเราถืออันนี้ staff ใช่ไหมเออถือไม้เท้านะครับมันก็ไม้เท้าทั้งคู่นะ staff กับ wand เนี่ยอ่า staff ก็คือจะเป็นเวทไฟถ้าเป็น wand นี้ก็คือจะเป็นเวทน้ำสำหรับอ่า Swordman เนี่ยถ้าถือดาบโล่ก็จะออกแนวแบบว่าอ่ามีโล่มี skill โล่ใช้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ Great Sword ก็คือจะเป็นดาบใหญ่ดาบคู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ดาบคู่ขอโทษดาบใหญ่ นะเพราะนั้นก็คือหนึ่งอาชีพจะมีลักษณะการโจมตีสองรูปแบบด้วยกันแล้วก็เมื่อเก็บเลเวลไปถึงระดับหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสองได้นะครับโดยเลือกได้สองแบบ อ่าโอเคก็ราวๆนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นจากเดิมเลยนะครับเล่นนักเวทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะเมื่อเข้าสู่เมืองก็จะเห็นคนนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วก็มี เอ็น พี ซี ด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้นะเหมือนกับแค่เดินดูได้เฉยๆแล้วก็อ่าคลิกที่ตัวละครตัวอื่นเพื่อที่จะดูรายละเอียดของผู้เล่นอื่นได้เท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ add พง add เพื่อนกระซิบไปหาทำได้หมดนะครับอ่านี่คือจะเป็นลักษณะเมืองนะครับอ่าเดี๋ยวไปสู้กันก่อนกันละกันนะครับที่ Adventure นะครับด้านขวาล่างนะครับ อ่าก็จะสังเกตเห็นว่าคือใช้แผนที่โลกนะครับ อ่าแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวกับ Ragnarok Online นะครับก็จะมีแผนที่ที่อ่าค่อนข้างค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับอย่างเช่น Prontera Covert แน่นอนใครเลเวลน้อยๆต่ำๆเนี่ยอยู่ท่อแน่นอนนะครับพอเลเวลสูงมาระดับหนึ่งก็คือไปที่อิสุ Dungeon คือบิบาลันนั่นแหละนะแล้วก็มี Sunken Ship นะฮะจุดเรือล่มเป็นที่อยู่ของบอสเล็กนั่นเอง นะฮะก็มีเยอะเห็นนะเออก็มีเยอะเลยนะครับก็คือจะเป็นที่ที่มีอยู่จริงใน Ragnarok Online นั่นเองนะครับ เอาล่ะเข้ามาทีละด่านครับอ่ะเดี๋ยวเอาเลยกันละกันทีละด่านเนาะ go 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 นะครับสำหรับเกมนี้มีทั้งหมดสี่ธาตุตามที่เห็นตามนี้นะครับไฟชนะดินดินชนะลมลมชนะน้ำและน้ำชนะไฟ นะครับบางด่านจะมีเนื้อเรื่องให้องให้อ่านด้วยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวแบงเป็นไง Artwork ทู ดี ของเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ไปเลยเป็นการต่อสู้แนวแอคชั่นนะครับซึ่งจะไม่มี auto นะครับมีแค่ auto target คือล็อกเป้าให้อัตโนมัติแต่บางทีมันก็ไม่ล็อกให้นะไม่รู้ทำไมเออ เนี่ยครับ skill ก็มีให้ใช้สี่ skill นะครับ อันนี้คือเป็น skill ของอ่า ถ้าถือ staff เนาะก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ อ่า นี่ครับ fireball ครับเป็นไง อย่างรุนแรงครับผม เดี๋ยวดูท่าที่สาม Fire Pillar ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยท่าที่สาม Fire Pillar อ่าเป็นไง นี่คือ Fire Pillar นะครับ ส่วนท่าที่สี่เป็น Crimson Rock Crimson Rock จริงๆ อันนี้เป็นของคลาสสาม Warlock นะครับ แต่ว่ามาอยู่ในเกมนี้ <laughs> mage ใช้ได้เลยนะครับ ก็ตามที่เห็นครับ skill ก็นะค่อนข้างหลากหลายก็ใช้งานแตกต่างกันไปนะครับ อ่า Fireball นี่มันจะยิงทะลุเป็นเป็นเป็นแบบคือยิงทะลุอ่ะท่าที่สอง Fireball ท่าแรกนี่อ่าจำชื่อท่าไม่ได้ Meteor หรือเปล่า
I'll play with you if you want.
โอ้โห <laughs> สำหรับบอสของเกมนี้จะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ มีไม่กี่ตัวที่แบบว่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา อันนี้มีเต่านินจาด้วยนะครับ แล้วก็อ่ามันจะมีกิ้งหลบด้วยนะ แล้วแต่อาชีพ อย่างนักเวทก็จะเป็นใช้อ่า teleport นะครับเห็นไหมเออ จริงๆ teleport นี่เป็น skill ของพีชใช่ไหม <laughs> เออนะ เกมนี้ก็คล้ายๆกับมาเป็นอีกเกมนึงนั่นแหละ แต่ว่าเอาชื่อ Ragnarok มาใช้อะไรอย่างนั้นอะเอาธีมของ Ragnarok บางอย่างมาใช้นะครับ ตอนนี้อยู่ใน Prontera จำได้ไหมเออ ก็นั่นก็คือจะเป็น sound ของอ่า Ragnarok Online ภาคสองนะครับ ใครเคยเล่นน่าจะเคยน่าจะเคยได้ยินเพลงนะครับ อ่าสำหรับเกมนี้เงิน cash แจกค่อนข้างง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อไปอีกสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ น่าเสียดายครับ พอดีผมอยากจะ test อ่า skill ธาตุน้ำให้ดูนะ แต่ว่าผมเผลอขายอ่าอาวุธประเภทแวนไปหมดแล้วนะครับ เออ ก็เลยน่าเสียดาย test ได้ดูแต่ท่าไฟครับผม จัดไป ไอแมวตัวนี้เนี่ยใน Ragnarok สองเนี่ยคนล่ามันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าจะมีแมวตัวหนึ่งที่ drop การ์ดดีอ่ะ ผมยังจำได้เลย เออ ไปล่าไปล่าหาแมว ไอแมวพวกเนี้ยแล็กหนึ่งก็จะเป็นแมวเหมือนกันแต่ไม่ใช่แมวแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีตัวแบบแปลกๆผสมปนเปกันไปนะฮะ Crimson Rock นี่เป็นไงสนันครับ ใช้คำว่าสนัน อ่าไอ้นั่นตัวปูอ่ะไม่เคยเห็นเลยนี่เนี่ยเรียก Meteor มา โอเค โดยรวมแล้วก็ถือว่าเพลินดีนะ แต่ว่าอาจจะคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันไม่มี auto เลยนะมันไม่มี auto เลยก็คือต้องเล่นเองอย่างที่บอกเนาะ มาอีกแล้วเต่านินจา เจอครบสี่ตัวเลยปะเนี่ย เออ ราฟาเอล โดนาเทโลมาให้หมดเลยปะ โอ้โห มี warp มาใส่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว teleport นี้ก่อนครับ นี่ ท่าที่สามไฟ Fire Pillar โอ้โห ดูมันกระโดด เรียบร้อย นี่แหละครับคือการต่อสู้ของเกมนี้อ่าฮะระบบการต่อสู้ของเกมนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันนะก็คือจะอยู่ตรง Challenge นะครับ ก็ข้างๆ Adventure นั่นแหละ มี Raid Boss กับ Tower of Challenge นะครับ Tower of Challenge นี่คือเป็นหอคอย มันจะมีบอกด้วยว่าเลเวลที่เราควรจะลงอะเท่าไหร่ เห็นไหมห้าถึงสามสิบเพราะฉะนั้นผมก็คงลงได้แต่หอคอยอันนี้สำหรับหอคอยมันจะเป็นแนว Survival อ่ะ คือสู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีข้ออ่า มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะใช้ energy ที่เป็นอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเออรูปเนี้ย ซึ่งมันจะใช้อ่าหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็จะลุยไปเรื่อยๆ เป็นแนวแบบ survival อยากจะออกตอนไหนก็ออกนะครับ ก็คือ แล้วดูเลือดของผมเห็นไหมครับ เลือดผมเท่าเดิมนะครับ คือมันจะลุยต่อจากเดิมเลย มันจะไม่มีการอ่ารีทรง reset นะครับ วันหนึ่งจะเข้าได้ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดออกมากลางคันก็เข้าต่อได้นะ แต่แค่อ่าเลือดเท่าเดิมอะไรจะเท่าเดิมจากครั้งล่าสุดที่เราเล่นนะครับ อ่านะ อันนี้ก็คือจะเป็นแนว survival ครับ ศัตรูก็จะมาเรื่อยๆ นะฮะ Crimson Rock นี่นะ ไม่ตายด้วยครับ จะไปตายได้ไงล่ะศัตรูมันเลเวลสูงนะฮะ จัดไป ท่านี้ท่าอะไรไม่รู้ครับ มันร้องว่า Summon ไฟนะฮะ น่าจะเป็นชื่อ Meteor ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร เป็นไงครับ Fire Pillar นี่มีประโยชน์มากครับ นี่แน่ เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับ Raid Boss ก็ผมยังเข้าไม่ได้แฮะ มันบอกไม่มีตั๋วนะเนี่ยเข้าไม่ได้ซะงั้นนะฮะ ยังไม่ได้ทันได้เข้าเลย ก็สำหรับ Raid Boss เนี่ยจะเปิดตอนที่เราผ่าน map ที่สองนะครับ หรืออิสุ dungeon นั่นเองนะครับ ก็จะไว้หาพวกการ์ดเกิร์ดที่น่าสนใจแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีระดับความยากด้วย easy normal hard แล้วมันก็จะ drop ของแตกต่างกันไปดูดิ โอ้โห ตีกันทีเจ็ดแปดร้อยไม่รู้โหดอะไรกันขนาดนั้นนะฮะเพราะนั้นก็ต้องเก็บเลเวลให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องปลดล็อกด่านตามที่กำหนดด้วยเนี่ย ถ้าจะเกิดอ่าถ้าเกิดจะลงด่านห้าเนี่ยต้องเคลียร์พีระมิด dungeon ก่อนอะไรอย่างงี้เป็นต้น แล้วมันก็จะมีบอกด้วยนะ เวลาเราลง dungeon ว่าอ่าควรจะใส่อะไรอะไรยังไงนะครับ ก็มีบอกด้วยนะครับอ่าโอเค ก็พูดถึงอ่าเรื่องของการต่อสู้ก็จะมีแค่นี้ใน Ragnarok เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันยังมีบางส่วนที่ที่เป็นแผนที่แต่ว่ายังไม่มีอะไรขึ้น ก็คิดว่าน่าจะต้องรออัปเดตกันต่อไปในอนาคตนะครับ อ่า ระบบที่น่าสนใจต่อมานะครับ ขอไปดูด้านขวาก่อนเลยนะครับเอาเดี๋ยว เอ้ยทำไมมีแต่หัวล่ะ <laughs> มันน่าจะยังโหลดไม่เสร็จอ่าไม่เป็นไร อ่า ก็มีเรื่องของ Equip นะครับ ผมได้คาถามาใหม่นะฮะ นี่ เอ๊ะคาถานี้โจมตีเป็นอะไรเนี่ย ลองลองใส่ดูนะครับ อันนี้เป็น อ๋อ นี่เป็นแวน เออ ก็คือจะโจมตีเป็นท่าน้ำแข็งแล้ว โอ้ น่าเสียดายครับ เพิ่งได้ ไม่งั้นน่าจะ test ให้ดูแล้วว่าโจมตีน้ำแข็งมันเป็นยังไงนะครับไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะก็เนี่ยแหละครับ เราได้ของดีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มา อ่า แล้วก็จะสังเกตนะครับว่าอาวุธแต่ละประเภทนะครับ จะมีช่องใส่การ์ดด้วยเห็นไหมครับสองช่องหนึ่งช่องสองช่องหนึ่งช่องสี่สามช่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้ว เราจะไปขายก็ได้นะ ก็ sell ก็ได้ หรือว่าจะ dismantle เป็นการทุบนะครับ เพื่อที่จะได้อุปกรณ์มา อ่าเดี๋ยวลองทุบดูกันแล้วกัน อ่า พอเราทุบแล้วเนี่ย เราจะได้หินมา ซึ่งหินพวกนี้เอาไว้ใช้ในการอ่าสร้างหรือ craft ของ ส่วนอันนี้เอาไว้ evo อ่า ไว้ evo พวกการ์ดนั่นเองนะครับ อ่า นี่ไง การ์ดก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ ก็เราสามารถติดการ์ดถอดการ์ดได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็ดูนิดนึงว่ามันบวกอะไร อ่า มันบวกอะไรนะครับ อย่างเช่น อ่า ไออันเนี้ยมันเป็นคาถาน้ำแข็งยิงออกไปเป็นน้ำแข็งก็จริง แต่ว่า อ่า ถ้าเกิดเราไปลง dungeon ที่ที่มันแพ้ไฟ อย่างเช่น อ่าธาตุดินใช่ป่ะเออธาตุดินจะแพ้ไฟอะไรเงี้ยแล้วเราดันไม่มีคาถาไฟอะไรอย่างงี้เป็นต้นเราก็หาการ์ดเนี่ยแหละครับที่มันเพิ่มพลังโจมตีเป็นธาตุไฟเห็นไหมไฟ attack อ่าเนี้ยตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นเวลาเราติดตั้งการ์ดดูสถานการณ์นิดนึงว่าเราจะสู้กับเป้าหมายที่เป็นประเภทไหน แล้วก็อย่าลืมสี่ธาตุมันชนะแพ้ทางกันยังไงด้วยอ่าเนี่ยแหละเราก็มาใส่การ์ดนะครับรวมถึงเครื่องป้องกัน ก็อย่าลืมใส่ให้มันถูก dungeon ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลุยอ่าธาตุน้ำมาใช่ไหมครับผมก็เนี่ยหาการ์ดที่มันป้องกันธาตุน้ำคือ water water เล็ก นะครับไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะครับอันนี้แหละก็คือจะนำให้พลังป้องกันธาตุน้ำเพิ่มขึ้น แล้วถ้านั้นไม่พอมันจะมีพวก ability แฝงด้วยเนี่ย defense มากขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็คือระบบการ์ดเนี่ยจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ชูนะครับหลักๆในการต่อสู้เอ่ยอะไรเอ่ยของเกมนี้จะสำคัญมากมันก็เลือกการ์ดให้ถูกกับสถานการณ์กันแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับมันถอดมันใส่ได้ตลอดฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะนะถอดใส่อะไรได้หมดฟรีนะครับส่วน skill นะครับเกมนี้ก็จะซับซ้อนนิดนึงนะทุกครั้งที่เรา level up เนี่ยเราจะได้แต้ม เอส พี กับแต้มอันมันชื่ออะไรไม่รู้ เออเวลาเราจะอัปเกรด skill เนี่ยมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ job skill คือแบ่งตามอาชีพอ่ามันจะมี passive นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น passive skill ของอาชีพเลย อ่าก็อย่างของ Magician เนี่ยก็จะมีอ่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านนิดนึงครับ decrease skill cooldown ก็คือให้ cooldown ของ skill เนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็จะมีอ่าทุกครั้งที่ฆ่า monster จะได้รับ เอส พี กลับมานะครับและสุดท้ายเป็นเวลา teleport อ่าเวลาเวลา teleport อ่ะคือคือกลิ้งหลบใช่ไหมอ่าของนักเวทจะเป็น teleport มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราเป็นอมตะหนึ่งวินาที อ่าเนี่ยแหละเราก็สามารถอัปเกรด skill ของ mage ได้ หรือหรือถ้าเราไม่อยากจะอัพ skill ของ mage เราไปอัพ skill โจมตีก็ได้ แต่ท่านผู้ชมต้องเลือก ว่าเราจะอัพของสายไหน ของแต่ละอาชีพมันมีสองสายก็ต้องเลือกนะอย่างผมอ่ะก็ก่อนหน้านี้ผมก็จะเล่นสายไฟไง แต่เมื่อกี้ใช่ไหมเราได้ธาตุเราได้คาถาน้ำแข็งมาโหโคตรเซ็งเลย และคาถาน้ำแข็งดีกว่าธาตุไฟตั้งเจ็ดสิบกว่า อ่า นี่ก็คือความเสี่ยงนั่นเอง ถ้าเกิดเราไปเผลออัพสายที่เราอยากจะเล่นแล้ว แต่ดันได้อาวุธของอีกธาตุมา ซึ่งดีกว่า และดีกว่าเยอะด้วย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็แล้วกัน ต้องมีทั้งสองแต้มนะครับ มีทั้งแต้ม เอส พี แล้วก็ไอ้ผลึกสีฟ้าๆนี้ ถ้าไม่มีก็อัพไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันขาดสามอัน นะอัพไม่ได้แล้วนะครับ ต่อให้มี เอส พี พอ แต่ว่าไม่มีไอ้ลูกกลมๆข้างหลังก็ไม่สามารถอัปเกรดได้ แต่ก็ยังมีทางแก้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายนี่ครับ reset skill <laughs> reset skill หนึ่งร้อย cash นะครับ โอ้ย แค่ไปผ่านด่านสองด่านก็ได้แล้วร้อยร้อย cash เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดเผลอเลือกอาชีพผิด เปลี่ยนอาชีพใหม่ได้ด้วยในราคาหนึ่งร้อย cash สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดมาก โอเค นี่คือเรื่องของ skill นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอัพด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นร้านค้านะครับ ก็แน่นอนครับ เนื่องจากเกมนี้แค่เข้ามาเล่นก็มีเงินประมาณ สองถึงสามพัน cash แล้ว เอามาเปิดกาชาปองต่างๆ มากมายได้นะครับ อันแรกที่จะให้มาเปิดเลยคือการ์ดนะครับ มันก็จะมีหลายแพ็กเกจครับ ที่เราสนใจคืออันนี้ครับ พันห้าร้อย cash สิบแถมหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสได้การ์ดตั้งแต่ rank A บวกถึง R สำหรับเกมนี้ R คือสูงสุดนะครับ R R คือสูงสุด อ่ามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่คือ A บวกเสร็จเป็น S S S อะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายจะเป็น R นะครับอ่าลองเลยก็แล้วกัน สิบแถมหนึ่งครับ จัดไปครับ ชิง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 โอ้โห สีฟ้านี่คือ A บวกนะครับ สีม่วงรู้สึกจะ S มั้ง แต่ต้องเป็นสีแดงอ่ะ ต้องสีแดง ถ้าไม่ได้สีแดงนี่เรียกว่าเกลือแหม แล้วดูการ์ดนะครับ อ่า โอเค ได้ rank S เกลือแล้วครับรอบนี้ แล้วดูการ์ดนะครับ บางใบเนี่ย อันเนี้ยผมจำได้เลย เหมือนใน Ragnarok สองเลย ไอซีลอตเนี่ย เออ เหมือนในการ์ดเหมือนใน Ragnarok สองเลยนะครับ เกลือซะอย่างนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ์ดเอาไว้ติดพวกอุปกรณ์นะครับ ส่วนแท็บต่อมาไอเทม มีเงินไหมอ่ะถ้ายังมีอีกมาเปิดอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือจะสุ่มพวกอ่าไอเทมที่ใช้ จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือสุ่มการ์ด นี่คือสุ่มไอเทมใช่ไหมครับ เปิดเลยก็แล้วกันนะครับ สิบแถมหนึ่งเหมือนกัน จัดไป เงิน cash เกมนี้ได้ง่ายครับ skip เลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ก็ได้คาถาระดับสีฟ้ามาด้วยนะครับ น่าจะดีกว่า โอ้ไม่เห็นดีเลย ติดลบห้าสิบสี่ เท่านั้นไม่พอ ไม่มีรูใส่การ์ดอีกต่างหาก โอ้โห ดูดิ โอ้โห ได้มาทำไมวะ ได้มาทุบแท้ๆนะครับ คือเกลือสรุปเกมนี้ผมเกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยนะครับแม่น่าเสียดายครับผม อ่า แล้วก็ที่อยากจะแนะนำให้มาซื้ออีกอันหนึ่งคือ costume ครับ ก็ค่อนข้างถูก ห้าร้อย กับ แปดร้อย ผมซื้อไอ้นี้มาไง Angel Costume นะฮะ โอเคฮะแล้วที่เหลือก็ปลีกย่อยครับ ไม่มีอะไรสำคัญ พอเราซื้อของเขิงอะไรมาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาอ่าใส่เพิ่มด้วยนะครับ นี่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 เสื้อของผมใส่การ์ดได้สามใบนะฮะ ติดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาการ์ดมาใส่เพิ่ม แล้วดูคาถาดิผมอยากจะร้องไห้โอ้คาถาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่าเป็นคาถาที่ใส่การ์ดได้สามช่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต้องต้องคิดแล้วนะ ต้องคิดว่าจะยอมโจมตีเบาลงเพื่อใส่การ์ดสามช่องหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เลย แล้วแต่เรานะอันนี้ต้องคิดนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย staff โอเค นี่เป็น staff ป่ะ อันนี้ก็เป็น staff อันนี้ก็ โอ้ยรักพี่เสียดายน้องว่ะ แต่ตอนนี้กระเป๋าเต็มกระเป๋าอ่ากระเป๋าการ์ดเต็มนะฮะ ต้องมาเคลียร์นะครับผม แหม อ่ะพอเราได้การ์ดมาเยอะๆแล้วนะครับ การ์ดเนี่ยมีเรื่องของการอัปเกรดด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่ม rank ได้โดยการอัปเกรดการ์ดให้มาเลเวลตันอ่ะ เออ แล้วก็ใช้หินนะครับในการวิวัฒนาการการ์ดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวเกมมันจะสอนอยู่แล้ว และอ่า สมมุติใบนี้กันละกันนะครับ ผมมีการ์ด A บวกอยู่ แต่ว่าผม enchant นะครับ ตีบวกเนี่ย เอาการ์ดใบเดียวกันก็จริงแต่คนละ rank ดาวมันไม่เพิ่มนะครับ อ่า ดาวจะไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้น อ่า เราต้องเอาที่เป็น rank เดียวกันครับ อย่างเช่น อ่า นี่นี่ผมมีพอดี อ่า ตัวเดิมเลย rank เดียวกันนะครับ A กับ เออเดี๋ยวผิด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  B กับ B ใช่ไหมครับ การ์ดก็จะขึ้นมาเป็นสองดาว แต่ถ้าเกิดเราไปเผลอใส่ rank A ดาวมันจะเต็มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเลเวลเลเวลการ์ดก็จะเต็มด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ท่านผู้ชมดูกันละกัน อ่า ในความเป็นจริงควรทำอย่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มดาว อันนี้เพื่อเพื่อเพื่อเป็นวิทยาทานละกันว่า ถ้าเกิดดาวตรงดาวเต็มเลเวลเต็มมันจะยังไงนะครับ ลองดู โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปนะครับ ดาวหกดาวนะฮะ แล้วก็เลเวลตันด้วยใช่ไหม อ่า มัน evo ได้เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดว่า อ่า เลเวลตัน evo ได้นะครับ จัด evo เลยนะครับ ก็ใช้หินอันนี้จำได้ไหม ที่เราได้จากการสลาย อ่า อะไรนะ ได้จากการสลายอุปกรณ์นะครับ แล้วมันจะมีทั้ง Basic Evo กับ Special Evo ด้วยนะฮะ ก็นะ ลองดูกันแล้วกัน Evo ครับ กลายเป็น rank A แล้วเห็นไหมอ่า นั่นแหละครับ เรื่องของการอ่า Evo ตัวละคร เพราะนั้นถ้าเกิดมีการ์ดซ้ำกันก็ลองดูว่าเราได้ใช้เปล่า ถ้าเราได้ใช้เนี่ยก็ นะครับ อย่าลืมมา เอามาจับบวกกันเลยนะครับ นี่จะได้ดาวจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแหละ นี่คือเรื่องของการอัปเกรดอ่าการ์ดซึ่งผมก็ไม่ได้พูดนะครับ แล้วก็เรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ไม่มีนะ ผมไม่เห็นอ่าเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นี่ผมไม่เห็นนะครับ เออแต่มันมีแต่การ์ดเว้ย อ่าโอเค นี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์นู่นนั่นนี่ทั้งหลายแหละนะครับอ่าแล้วก็อ่าอันนี้การ craft ของนะครับ เกมนี้มีด้วยนะครับ ก็ได้จากการสลายอุปกรณ์อ่ะ เรามีของแล้วก็เอามา craft นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอุปกรณ์แป๊บนึงผมขาดอะไร ผมขาดต่างหูกับแหวนนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวผมก็ craft ต่างหูหรือแหวนมาใส่ อ๋อนี่ใช้ยี่สิบก้อนนะครับ จัดไป เสียตังค์อีกห้าพัน เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ ต่างหูครับ ของพวกนี้ผมไม่เห็นมัน drop ในด่านนะ ผมเห็นแต่ต้องมา craft เอานะ ไอ้พวกสามช่องเนี่ย แต่ก็ไม่แน่อาจจะมี dungeon ในอนาคตที่จะทำให้ได้ของพวกนี้ก็ได้ อ้าวเพิ่งเห็น craft มาเลเวลสิบใส่ไม่ได้อีก ต้องไปลง dungeon นะฮะอีกสักด่านหนึ่งนะครับ เพื่อใส่นะครับ ส่วนพวก potion เราก็เปลี่ยนได้นะ เออ เดี๋ยวเนี่ยใส่ใส่เปลี่ยนได้ครับ ว่าจะเอา potion อะไรไปใช้ก็เปลี่ยนได้ มีสองสล็อตด้วยกัน equip หนึ่งกับ equip สอง ก็น่าจะมีเท่านี้ครับสำหรับเกมนี้ครับ ปีกย่อยอื่นๆก็มีครับ ระบบกิลเพื่อนนะครับ รางวัล login bonus อ่านี้ก็คือจะเป็นสารานุกรมเข้าไปดูได้ครับ ถ้าเกิดสะสมการ์ดครบก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับ ได้ raid ticket ด้วย ตั๋วอ่าลุยบอส raid นั่นเองได้จากไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็มี quest นะครับ ซึ่งเกมนี้ทำค่อนข้างง่าย ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน แล้วมันก็แจก cash ค่อนข้างเยอะเห็นไหม เออเกมนี้จะแจก cash เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวละครแค่ตัวนี้เอง select character มันก็จะกลับไปที่หน้าตัวละครให้ ซึ่งเราก็สามารถเล่นได้ทุกอาชีพใน ไอ ดี เดียวกัน ไม่จำเป็นต้องย้ายแต่อย่างใดนะครับ อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเกม Ragnarok นะครับ Spear of Odin เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ใครที่ชอบแนวแอคชั่นนะครับ แล้วเป็นตีเป็น Ragnarok นะฮะ แล้ว auto ไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันนะครับ ลองโหลดมาเล่นดูขำๆครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็รีวิวกระโดดไปกระโดดมายังไงก็ขออภัยด้วยนะ ลืมไง บางทีลืมพูดนะลืมพูดอันนี้นะขอโทษด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ